ผวากันทั้งหมู่บ้าน โจ๋ยกพวกปาระเบิดปิงปอง ระเบิดขวด ใส่บ้านคู่อริ สามคืนซ้อน เหตุการณ์วัยรุ่นป่วนเมือง โดยภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพกลุ่มวัยรุ่น คาดว่าเป็นเยาวชน อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบหก ปี ประมาณ ยี่สิบ คน ขี่รถจักรยานยนต์กว่า สิบ คัน วางปาระเบิดปิงปอง และระเบิดขวดเกือบ สิบ ลูก ใส่บ้านคู่อริเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เหตุเกิดภายในซอยเทศบาลหนึ่งห้วยใหญ่ สิบห้า หมู่หนึ่ง ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนติดต่อกัน สาม วันติด ระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยกล้องวงจรปิดจับภาพในคืนวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ เวลาเที่ยงคืนเศษ เสียงระเบิดดัง ห้า ลูก ส่วนในคืนวันที่ ห้า ข้ามคืนวันที่ หก กุมภาพันธ์ ช่วง ห้าทุ่ม และตีหนึ่ง เสียงระเบิดดัง ห้าถึงหก ลูก และแสงไฟจากระเบิดขวดเกิดขึ้นที่หน้าบ้านเกิดเหตุ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุเกิดที่หน้าบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกทับสิบสอง ภายในซอยเทศบาลหนึ่งห้วยใหญ่ สิบห้า หมู่หนึ่ง ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านเช่าชั้นเดียวอยู่บริเวณหน้าบ้าน มีร่องรอยของเขม่าดินปืนและร่องรอยถูกไฟไหม้ที่บริเวณกำแพงบ้าน และยังพบวัตถุระเบิดที่ไม่ทำงานสองลูก ลูกแรกเป็นระเบิดขวด ลูกที่สองเป็นระเบิดปิงปอง ลักษณะทำขึ้นมาเอง และมีผ้าเทปพันสายไฟไว้อย่างแน่นหนา อีกทั้งถนนหน้าบ้านพบเศษชิ้นส่วนวัตถุระเบิดปิงปอง กระเด็นกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นถนน นางเจี๊ยบนามสมมุติอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นผู้เช่าบ้านหลังดังกล่าวได้เล่าให้ฟังว่า มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน ขี่รถจักรยานยนต์มาปาระเบิดใส่บ้านของตนเอง เป็นเวลาสามคืนติดต่อกัน โดยคืนที่หนึ่งและคืนที่สองเป็นการขว้างระเบิดปิงปอง ห้าถึงหก ลูก และหนักสุดคือเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยทั้งระเบิดปิงปองและระเบิดขวด จนทำให้เสื้อผ้าผ้าห่มที่ตากไว้ที่บริเวณรั้วกำแพงบ้านถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหาย ส่วนสาเหตุที่ถูกปาระเบิดใส่บ้านนั้นตนเองไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุใด โดยตนเองนั้นมีลูกชายสี่คน ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ลูกชายไปมีเรื่องกับใครมาหรือไม่ จึงถูกกลุ่มวัยรุ่นตามมาก่อเหตุใช้ระเบิดปาเข้าใส่บ้าน โดยพยายามสอบถามลูกๆ แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครมา ด้านนายเอ็มนามสมมุติอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีได้เล่าให้ฟังว่า บ้านของตนเองซึ่งอยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร ถูกกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มเดียวกันปาระเบิดใส่บ้านด้วยเช่นเดียวกัน และยังถูกอาวุธปืนยิงเข้าใส่ไปในบ้านอีกด้วย โชคดีที่กระสุนปืนไม่โดนใครได้รับบาดเจ็บ ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นอายุระหว่าง สิบสาม ปีถึง สิบหก ปี ส่วนปมสาเหตุที่มาก่อเหตุก็น่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เกิดเขม่นกับกลุ่มน้องๆของตน โดยสองคืนแรกจะมีกลุ่มวัยรุ่นมาก่อเหตุปาระเบิด เจ็ดถึงแปด คนเท่านั้น แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันเกิดของตนเอง ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุ ยกพวกมาเกือบ สามสิบ คน และวางปาระเบิดปิงปองและระเบิดขวด ตามที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดดังกล่าว
ปลาแถวเนี้ย
แล้วอะไรเนี่ยตรงนี้อ่ะ
ใช่นี่ก็ใช่เนี่ย
นี่เป็นหรอ
นี่ก็ใช่
ถ่ายเปิด ตัวเล็กออกไปหน่อยลูก หนูอายุไม่ถึง
มันก็ไม่มีอะไรก็มีก็อยู่บ้านแล้วก็มีเสียงระเบิดดังแล้วก็ไม่รู้ว่าใครมาปาไม่รู้ว่าเป็นอะไร
มาปาใส่บ้านแม่นะ
ใช่ใส่หน้าบ้านเนี่ยไฟเฟยมันก็ลุกติดเสื้อผ้า
หรอ ครับได้ไปมีปัญหาอะไรกับใครไหม
ไม่นะเราก็ไปทำงานทุกวันวันนี้เราขอเขาหยุดเพราะว่าจะพาลูกไปที่ เออสถานพินิจอ่ะ
อ๋อแล้ว แม่พักกับใครบ้าง
ก็อยู่กับลูกๆเนี่ย
หรอแล้วลูกๆได้เล่ามาได้ไปมีปัญหาอะไรใครฟัง
ถามแล้วบอกไม่มี
ไม่มี
ใช่
แต่คิดว่าน่าจะเป็น
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ต้นเรื่องอีกทีแล้วแม่ น้องที่มี
รู้จักด้วย นั่นแหละ
เอาแล้วทำไมถึงมาปา
มันเป็น ฟอร์มช่างครับมันกะโชว์กะแจ้งเกิด
ยังไงนะ
แจ้งเกิดอะ
เป็นเป็นทีมไหน
เมื่อคืนนี้แล้วไปปาแถวหน้าเซเว่นอ่ะ
กี่วันแล้วเนี่ย
สามวันนี้แหละ
มาทั่ว
สามวันติดละ
ใช่
แต่ไม่เคยมีแต่ก็ยืนยันไม่เคยมีปัญหา
ไม่ได้มี
ลูกถามลูกชายแล้วลูกชายก็มามีปัญหา
ไม่มีก็บังคับถามมันก็บอกว่าแม่ก็หนูไม่มีจริงๆจะให้หนูไปจะให้หนูบอกว่ามีได้ไงมันก็ว่าอย่างนี้
ลูกชายอายุเท่าไหร่
เด็กมันเรียนอยู่มสองมสามอยู่เลย
กี่คน กี่คนครับ
มีเรียนอยู่คนเดียว
คนเดียวแม่มีลูกชายอีกคนนะ
สี่คนเดี๋ยวไปทำงานกันหมด
อ๋อแต่อยู่ดีก็มาปาปาปาบ้านสามวันติด
มันก็ปลาแล้วมันปลาแล้วก็ไปปลาหน้าเซเว่นด้วย ไม่ได้ปลาที่บ้านเราอย่างเดียว
แล้วมาคืนล่าสุดที่หนักสุดคืออะไร
เนี่ยเมื่อคืนเนี้ยไฟไหม้เสื้อผ้าที่ตากอยู่หน้าบ้าน
ใช้ระเบิดขวด
ใช่มีไปไหนหมดวะ ตำรวจไป
น่าจะอายุเท่าไหร่เด็กที่มันมาก่อเหตุกันเนี่ย
อายุเท่าไหร่
สิบสามถึงสิบหกสิบเจ็ดครับ
ประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณนั้น
สิบ สิบสาม
นั่นเนี่ย
อืม
มามามอไซค์มาเป็นเป็นเจ็ดแปดคันอะ
อืมแต่ก็ยืนยันว่าลูกแม่ไม่เคยมีปัญหาใคร
ไม่มีนะไม่มี
น้องเจาะจงปลาบ้านแม่
ไม่รู้ว่ามันเมื่อคืนนี้มันปลาลงซอยนู้นก็ปลานะตรงข้ามกันอะ
เออ
แต่ก็ไม่รู้เพราะว่ามันมีเฉพาะลูกเรานะมันมีสี่คน
ครับ
สี่คนที่เป็นวัยรุ่นอะ
อืม
เออแล้วมันก็นั่งเล่นกันอยู่เนี่ยแล้วก็มีเพื่อนมาสองคนนั่งเล่นมันนั่งเล่นปกติอยู่ว่าตอนที่มันปลาเด็กๆมันเข้าไป
กี่โมง
ประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนอะห้าทุ่ม
อ๋อ
อืม แล้วก็เราก็คิดว่าลูกไปทะเลาะอะไรกับใครไว้หรือเปล่าไปมีปัญหาอะไรใครไว้หรือเปล่าถามบังคับถามถามหลายครั้งมันไม่มีเหตุอะไรทำไมมันมาปาได้ยังไงมันต้องมีเหตุเราก็เราก็สงสัยใช่ไหมล่ะ
อืมแต่ก็คิดว่าเป็นสงสัย ถ่ายตัวไหมยัง ถ่ายเก็บไว้
บอลถ่ายไว้เลย
เดี๋ยวเล่าให้พี่ฟังอ่ะแม่แม่เห็นบอกว่าบ้านเราก็โดนเหมือนกัน
ใช่ คือเมื่อวันนี้วันที่อะไรวันนี้วันที่หกเมื่อคืนวันที่สี่
อืม
คืนที่สี่ผมไปหาดกันกับน้องๆไปกันประมาณสิบกว่าคนก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรนะฮะ ก็มีคนจากแถวเนี้ยโทรมาหาน้องในกลุ่มผมว่าเฮ้ยที่บ้านโดนปาระเบิดไหมบอกโดนและและบอกว่าน้องผมก็บอกผมไม่รู้ผมไม่ได้อยู่บ้านแต่มีน้องสองคนกลับมาที่บ้านที่ร้านพอดีมาเอาลำโพงบลูทูธเอาอะไรเขาบอกว่าพี่มีเด็กวัยรุ่นมาเต็มหน้าบ้านเลยมาปาระเบิดหน้าบ้านผมก็เลยโทรกลับไปว่ามันมีมีคนมาปานะแล้วก็ไม่รู้ด้วยต้นสายปลายเหตุคือเรื่องอะไรพี่ผมผมผมไม่รู้ แล้วคือผมก็เลยเออปล่อยผ่านคิดว่าเด็กมันมีปัญหากันมีเรื่องกันแล้วก็ขับผ่านแบบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพื่อมาคือพอมาคืนวันที่สองวันที่สองผมก็นั่งนั่งเล่นกันที่ร้านอยู่บ้านผมเป็นร้านหม่าล่าก็จะมีเด็กมานั่งเล่นนั่งอะไรกันก็จะกลับบ้านสามสี่ทุ่มกันประมาณนี้ ดึกคืนดึกวันนั้นผมเข้านอนไวก็มีคนมาปาอีก มีคนมาปาอีกมีวัยรุ่นมาอีก
รวมแล้วรวมแล้วเราโดนปลาโดนปาระเบิดที่บ้าน
สามวันครับมีเมื่อคืนหนักหน่อยเมื่อคืนมาเป็นสิบคันเลยเห็นเห็นคนคนคนแถวนั้นเขาว่านะฮะว่ามามาเป็นสิบคันเลยแล้วก็มาจอดอยู่หน้าร้านก่อนถึงบ้านผมยิงปืนอะไรไม่รู้ไม่ทราบปืนว่าปืนมันเป็นปืนชนิดไหนไม่รู้ว่าเป็นปืนไทยประดิษฐ์หรือเป็นปืนอะไรยิงเข้ามาในร้าน ยิงเข้ามาในร้านแล้วก็มีลูกหล่นเห็นเขาว่านะครับว่ามีลูกหล่นแล้วก็ แล้วก็มาปาระเบิดแล้วก็มาวนหน้าร้านน้องพอดีน้องอยู่นั่งอยู่สองคนบอกว่าพี่ผมเห็นมันมาเต็มเลยแล้วก็มาวนหน้าร้านผมเลยวิ่งปิดไฟเข้านอนกัน แล้วก็พอปิดไฟแล้วก็ยังมาอีก แล้วทีนี้ก็เลย เลยคุยกับสอบถามกับคนที่โดนด้วยคนที่อย่างน้องน้องบ้านนี้ผมก็ก็เขาก็โดนด้วยนะผมก็เลยถามว่ามันกี่วันสามวันเหมือนกันเลยเป็นจำนวนเวลาเดียวกันใกล้ๆกันสามวันเหมือนกันสามที่เหตุเกิดสามที่ผมแต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันว่าว่าเรื่องอะไร ใช่เพราะว่าผมค่อนข้างโตเด็กพวกเด็กในกลุ่มไม่เคยไปพาไปหาเรื่องเลย
แล้วคิดว่ากลุ่มที่มาก่อเหตุคิดว่าเรา รู้จักไหมหรือว่าเราไปมี
ส่วนตัวส่วนตัวผมมันไม่รู้จักเพราะว่าผมผมผมไม่ใช่คนพื้นเพที่นี่ไม่ใช่คนพื้นที่ที่นี่เพราะว่าผมได้แฟนอยู่ที่นี่
อืม อืม
แต่ผมมารู้จักกันน้องๆน้องๆที่หลังแต่ผมว่าเด็กอาจจะไปมีปัญหากันแล้วก็เด็กอาจจะไปมีปัญหากันทางมีปากเสียงกันหรือเปล่าแล้วก็มีการมามา มาทำแบบเนี้ยมาก่อเหตุแบบเนี้ยผมผมคิดว่าเป็นเป็นแบบนี้แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องมันมัน มันเด็กอะพี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรื่องมันเรื่องอะไรใช่แต่ว่าแต่ว่าผมผมก็ไม่เข้าใจของของเหตุการณ์ของคนอื่นนะว่าคนอื่นที่โดนเหมือนผมเนี่ยบ้านอย่างบ้านเนี้ยโดนเหมือนผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าโดนด้วยสาเหตุอะไร แต่สาเหตุบ้านผมอาจจะเป็นเพราะเด็กมีปัญหากันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะบ้านผมค่อนข้างเด็กสิบสี่สิบห้าค่อนข้างเยอะ ใช่บางทีก็อย่างเมื่อวานวันเกิดด้วยวันเกิดผม วันเกิดผมก็มีการลง story กันมีรูปเยอะมีอะไรอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมายนะก็กินย่างปิ้งย่างกันเนี่ยครับเมื่อวานถ่ายรูปมันค่อนข้างเยอะเขาอาจจะที่ที่ร้านที่บ้านผมเลย กินปิ้งย่างกินหมูกระทะกันค่อนข้างเยอะมากพี่ประมาณยี่สิบสามสิบคนเลยกินนั่งมามาน้องมามันเกิดกัน
อืม
เขาอาจจะเห็นจาก story จากอะไรเขาเลยมาทำอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจ
เคย
แต่แต่ไม่เคยไปไปก่อเหตุอะไรแน่นอนผมผมไม่เคยไปก่อเหตุหรือตีอะไรพวกเขาแน่นอนไม่เคยไม่รู้จักด้วยไม่รู้จักด้วย
เคยถามน้องๆไหมว่าเคยมีปัญหาอะไรกัน
น้องน่าจะเคยน้องอะเคยมีน้องๆในกลุ่มอะอาจจะรู้จักกันในกลุ่มเด็กพวกนั้นแต่ก็ไม่ไม่ค่อนข้างไม่สนิทกันแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่า
อืมแล้วน้องบอกน้องได้เล่าให้ฟังไหมครับว่าไปมีเรื่องอะไรมา
น้องไม่ไม่ได้เล่าครับน้องไม่ได้เล่าเลย
เฟซมันชื่ออะไรวะ
น้องไม่ได้เล่าเลย
พี่อะไร
ผู้ต้องสงสัยผมมีผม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 คิดว่าน้องน่าจะหาได้
น่าส่งมาให้พี่ก็ได้ เดี๋ยวส่ง add ไลน์ไป
ฮัลโหลแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงถ่ายถ่ายข่าว
เอ้ยคนไหน
คือผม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 
News24 ทิวากรกฤษมณีภาพข่าวเดราทิพย์ศรีรายงาน